ได้เวลาล้างแค้น 2022 Mazda 2 เตรียมเปิดตัวกันยายนนี้ Mazda 2 โฉมปัจจุบันเปิดตัวอย่างเป็นทางการในตลาดโลกเมื่อเดือนกรกฎาคม 2014 ในรูปแบบของการเปิดตัวออนไลน์ และเปิดตัวจำหน่ายจริงที่ญี่ปุ่นเดือนกันยายน 2014 และขายในไทยอย่างรวดเร็วช่วงเดือนธันวาคม 2014 ถือเป็นรถรุ่นสำคัญของ Mazda เมืองไทยนับตั้งแต่เปิดตัวปี 2009 เป็นต้นมา แต่ทุกคนสงสัยไม่ใช่น้อยเลยว่า ในเมื่อ Mazda เคยประกาศนโยบายจะเปลี่ยนโฉมรถยนต์แบบ Full Modelchange ทุกๆ 4 ปี แล้วทำไม Mazda ถึงทำตามนโยบายเช่นนั้นไม่ได้ล่ะ ก็มีความเป็นไปได้ว่า Mazda อาจไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโฉมรถทุก 4 ปีก็เป็นไปได้ เพราะการขายรถรุ่นหนึ่งให้เลยจุดคุ้มทุนนั้นมันยากและต้องใช้เวลานานมากกว่านั้น และยิ่งเป็นแบรนด์ Mazda ที่ไม่ได้มียอดขายระดับโลกดีมากขนาดนั้น ประกอบกับ Mazda 2 เป็นรถยนต์ขนาดเล็กกำไรน้อย แต่ต้นทุนสูง เพราะ Mazda ใส่ใจในการพัฒนารถคันนี้เป็นอย่างมาก การลากขายรถโมเดลนี้ให้ยาวนานถึง 7 ปี ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนัก และข่าวดีคือ Mazda ญี่ปุ่นจะเตรียมเปิดตัว All New Mazda 2 ในเดือนกันยายน 2021 ครบรอบ 7 ปี พอดีพอดี ส่วนเมืองไทยต้องคาดหวังว่ามันจะเปิดตัวตามติดตลาดโลกได้เหมือนกับรุ่นปัจจุบันหรือไม่ ความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญคือการพัฒนาแพลตฟอร์มใหม่ จากปัจจุบันที่เป็นพื้นตัวถัง Mazda DJ แต่สิ่งหนึ่งที่อาจต้องทำใจก็คือ รถคันนี้อาจไม่ได้ถูกพัฒนาให้ก้าวกระโดดไปไกลอย่างที่คาดคิดนัก เพราะแหล่งข่าวจากเว็บไซต์ Best Car ยืนยันว่า แนวทางการออกแบบยังคงแนวคิดโคโดกดีไซน์อยู่ แต่พัฒนาไปในรูปแบบ Soul Movement ที่ดูหรูหรามีราคาดูแพงมากยิ่งขึ้น และที่น่าสร้างความผิดหวังก็คือ ความกว้างตัวรถคงจะกว้างในระดับ 1,695 มิลลิเมตรอยู่เช่นเคย ในขณะที่คู่แข่งมีตัวถังกว้างเกิน 1,730 มิลลิเมตรกันเข้าไปแล้ว คงเพราะ Mazda ต้องการรักษาฐานลูกค้าในญี่ปุ่นเพื่อไม่ให้ภาษีก้าวกระโดดจนเป็นภาระลูกค้าผู้หญิงในญี่ปุ่นมากนัก แต่ข่าวดีก็คือ ตัวรถยาวเพิ่มขึ้น 50 มิลลิเมตร ยืดระยะฐานล้อออกไปอีก 50 มิลลิเมตร นั่นก็ทำให้ระยะฐานล้อทะลุเกิน 2,600 มิลลิเมตร เหมือนกับคู่แข่งเสียที ทำให้ทุกคนสามารถลุ้นได้ว่า Mazda 2 โฉมใหม่มันจะมีเนื้อที่วางขาตอนหลังกว้างขึ้นมากแค่ไหน เพราะปัญหารุ่นปัจจุบันก็คือมีเล็กรูมที่มีเนื้อที่น้อยไปนิด เมื่อตัวรถยาวขึ้น แต่น้ำหนักรถนั้นกลับสวนทางลง คือเบาลงอีก 100 กิโลกรัมอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ผลลัพธ์ของมันก็ช่วยทำให้อัตราเร่งมันดีขึ้น และประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นไปอีก จากเดิมที่เป็นรถประหยัดน้ำมันกันอยู่แล้ว สำหรับตลาดญี่ปุ่นยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตร และดีเซล 1.5 ลิตร Skyactiv แต่ไฮไลท์สำคัญคือ Mazda กำลังพัฒนาเครื่องยนต์ 3 สูบ ขนาด 1.5 ลิตร ที่เป็น Skyactiv X ส่วนขุมพลังอื่นๆนั้นอาจจะมีเวอร์ชั่น Mild Hybrid ให้เลือกอีกด้วย ในโลกของความเป็นจริงนั้น ของดีเทคโนโลยีดีย่อมต้องแลกกับค่าตัวที่สูงขึ้น หากใครสนใจ All New Mazda 2 ที่เป็นขุมพลัง Mild Hybrid จะต้องบวกราคาเพิ่มอีก 200,000 เยน แต่ถ้าหากใครอยากได้เครื่องยนต์ Skyactiv X จะต้องบวกราคาจากพื้นฐานเดิมขึ้นไปอีก 600,000 เยน ซึ่งแพงเอามากๆเลย สำหรับข้อมูลของ All New Mazda 2 ในเมืองไทยนั้นมีน้อยนิดเอามากๆ แต่อย่าเพิ่งคาดหวังว่าจะได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ เพราะดูแล้ว Mazda เมืองไทยไม่น่าจะพัฒนาเครื่องยนต์เบนซิน 1.0 ลิตรเทอร์โบออกมาฟาดฟันกับคู่แข่งอีโอคามากนัก เราต้องจับตาดูต่อไปว่า Mazda 2 โฉมใหม่จะใส่มุกอะไรที่มาระเบิดวงการรถเล็กในเมืองไทย เพราะถ้ายังใช้เครื่องยนต์แบบเดิม ขนาดตัวถังความกว้างแบบเดิมอยู่อาจจะยาวขึ้นสักหน่อย ก็คงต้องจับกลุ่มลูกค้าวัยรุ่นมากๆ เหมือนรุ่นปัจจุบันนั่นเอง บางคนอาจจะงงว่าเมืองนอกเมืองนานั้นเขาใช้ Mazda 2 เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร Skyactiv มีด้วยหรือ คำตอบคือมีครับ ถ้าอย่างในญี่ปุ่นเขาจะมี 2 ขุมพลังแรงม้าให้เลือกเลย ได้แก่ แบบขับเคลื่อน 2 ล้อหน้า จะให้แรงม้าแค่เพียง 110 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 141 นิวตันเมตร ถ้าหากเป็นแบบขับเคลื่อน 4 ล้อ จะอัปเกรดม้าเป็น 116 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 149 นิวตันเมตร อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ดีที่สุดในแบบขับเคลื่อน 2 ล้อ ก็คือ 20.2 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนแบบขับเคลื่อน 4 ล้อ จะประหยัดน้ำมันสูงสุด 17.5 กิโลเมตรต่อลิตร ขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นย่อยด้วย All New Mazda 2 จะเปิดตัวกันยายนนี้ที่ญี่ปุ่น ส่วนเมืองไทยนั้นจะได้ใช้ตามติดตลาดโลกเลยหรือไม่ ต้องติดตามดูนะครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้ โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ